คลิปนี้เดี๋ยวมาพูดเรื่องจริงในวงการพระเครื่องกันดีกว่านะ เรื่องเกี่ยวกับว่ามูลค่าของพระเครื่องแล้วกัน เก็บพระเครื่องกับเก็บทองอ่ะเก็บอะไรดีกว่ากัน จริงๆแล้วอ่ะก็เก็บทั้งสองอย่างก็ได้นะแต่โดยส่วนตัวผมเองอ่ะจะเลือกเก็บทองมากกว่าเก็บพระเครื่องแต่พระเครื่องอ่ะก็มีเยอะเหมือนกันไอ้ที่เยอะอ่ะไม่ใช่เพราะว่าซื้อมาเก็บเยอะนะ แต่เคยเป็นคนสร้างพระก็เลยเก็บพระที่ตัวเองสร้างอ่ะเอาไว้เยอะ ทีเนี้ยก็จะมาแชร์ในมุมมองของผมนะแต่ก็อาจจะเป็นข้อคิดให้ใครหลายๆคนนะที่ชอบเก็บพระเครื่องแล้วก็ยังเป็นเม่าอยู่ใช้คำว่าเม่าแล้วกันนะเม่าในวงการพระเครื่องอ่ะเข้าใจความหมายใช่ไหม เม่าในวงการพระเครื่องอ่ะเดี๋ยวอันเนี้ยจะเล่าให้ฟังนะโดยส่วนตัวเองอ่ะผมอ่ะพอสร้างพระรุ่นไหนก็ตามผมจะมีพระรุ่นที่ตัวเองสร้างนะเก็บไว้เต็มไปหมดเลยทุกวันเนี้ยก็เก็บรวมๆกันอ่ะก็เยอะนะเป็นพันเป็นหมื่นองค์อ่ะเพราะว่าสร้างมาหลายรุ่น มันไม่ใช่ว่ารุ่นนึงเก็บเยอะนะแต่ว่ามันสร้างมาหลายรุ่นมันก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเยอะ ไอ้ที่เราเก็บเยอะอ่ะเราก็มองว่าพระเครื่องที่เราเก็บอ่ะอนาคตมันจะต้องแพงถูกไหมเรามองในมุมมองอย่างนั้นนะด้วยความเชื่อความศรัทธาว่าเฮ้ยหลวงปู่ที่กูสร้างอ่ะท่านก็เก่งท่านก็มีวิชาอาคมยังไงพระท่านก็ต้องแพงในอนาคตเราก็เอาไปเปรียบเทียบอะไรไปเปรียบเทียบกับหลวงปู่ทิมบ้างหลวงปู่หมุนบ้าง ซึ่งตรงนั้นน่ะเราไม่ได้มองบริบทเลยว่าหลวงปู่ทิมหลวงปู่หมุนน่ะกว่าที่เขาจะดังกว่าที่เขาจะแพงได้ เขาสร้างเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมทั้งประสบการณ์ในการใช้วัตถุมงคลมาเยอะแค่ไหนนะเขาทำฐานมาแน่นมาก แล้วเซียนเนี่ยก็เข้าไปเล่นกันเยอะ ส่วนใหญ่แล้วพระที่แพงอ่ะก็จะเป็นพระจากหลวงปู่เกจิเก่งๆที่คนเอาไปใช้แล้วก็มีประสบการณ์ถูกไหม โดยส่วนตัวเราเองเราก็บอกว่าพระเครื่องที่เราสร้างอ่ะหลวงปู่ก็เก่งเราก็ใช้ก็มีประสบการณ์แต่ทีเนี้ยมันมองอย่างนั้นหมดไม่ได้ดิเพราะว่าในประเทศไทยอ่ะมันมีเกจิเก่งๆอ่ะเยอะมากแต่ถามว่าเกจิที่พระมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆมีกี่เกจิ เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมนะที่ผมเจอมากับตัวก็คือพระที่ผมสร้างอ่ะบางทีอ่ะราคามันอาจจะบวกมากในตอนแรกอันเนี้ยสามารถเอาไปเป็นบรรทัดฐานให้กับพระหลายๆรุ่นนะพระใหม่หลายๆรุ่นได้เลยนะลองเปรียบเทียบดูว่าที่ผมพูดอ่ะมันจริงหรือเปล่านะผมจะบอกเลยว่าพระใหม่หลายๆรุ่นน่ะไม่ว่าใครสร้างก็ตามไม่ว่าออกที่ไหนก็ตามมาตอนแรกคุณจะปั่นคุณจะดันคุณจะเชียร์กันน่ะพระมันจะราคาวิ่งไปโดดเลย บางทีหาจองไม่ได้ด้วยนะ แม่งพอจะจองเสร็จมันบอกว่ายอดหมดพอยอดหมดเสร็จต้องไปตามหาซื้อบวกใช่ไหมพอตามไปตามมาเอ้าไอ้นั่น เพื่อนคนสร้างไอ้นั่นน้องเมียคนสร้างไอ้นั่นวนกันไปหมดสรุปเป็นพรรคพวกของคนสร้างอะแหละอันเนี้ยมันคือความจริงในวงการพระเครื่องอะนะถ้าใครรับไม่ได้ก็ต้องปัดผ่านนะสุดท้ายมันก็วนไปมันก็เจอเรื่องนี้แหละก็เป็นพวกพวกกันนั่นแหละเอามาขายแต่บอกว่ายอดหมดนะอ่ะแล้วยังไงอ่ะพอเอามาขายเสร็จพระมันก็ราคาบวกถูกไหมยิ่งอั้นอ่ะมันก็ยิ่งบวกเพราะคนมันอยากได้เนาะกระแสมันก็มา พอพระออกดิพระออกตอนนั้นราคาก็ไม่ตกนะส่วนใหญ่นะถ้าเกิดว่ากระแสมันดีๆนะพระออกก็ยิ่งบวกเลยบวกโอ้โหบวกแรงมากทีนี้ยังไงอ่ะพอพระออกสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเป็นราคาจริงของพระรุ่นนั้นๆนะคุณลองสังเกตได้เลยไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่ท่านใดสร้างนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคุณจะดังระดับประเทศแค่ไหนนะวัฏจักรมันจะเป็นอย่างนี้ต่อให้คุณเชียร์แค่ไหนอ่ะพระมันดังมากนะ ตอนออกเนี่ยคนยิ่งเทขายกันยิ่งพระยิ่งเปลี่ยนมือกันเต็มไปหมดเลยราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ส่วนใหญ่มันจะทรงตัวราคาจะอยู่ที่ราคาสูงและทรงตัว สักพักหนึ่งอ่ะคุณลองดูไปเหอะไม่กี่เดือนอ่ะ บางเจ้าอ่ะไม่กี่อาทิตย์ด้วย พระเนี่ยราคาจะแทบดิ่งหัวออกมาเลยดิ่งหัวเลย คือต้องพูดอย่างนี้คุณเข้าใจคำว่าพระหมดมือไหม คือช่วงที่ราคาพระมันขึ้นอ่ะคนที่เขาทำกำไรเขาก็ต้องเทขายถูกป่ะ พอเทขายจนหมดอ่ะพระมันหมดมือแล้วอ่ะคุณจะให้เขาไปเล่นอะไรต่อคุณจะให้เขาไปซื้อกลับคืนมาเหรอ มันมีคนซื้อกลับคืนมากี่รุ่นอ่ะมันมีใช่ไหมมันก็คงมีแหละแต่มันน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอมันเป็นอย่างนี้หมดเลยคุณไปดูได้เลยหลวงปู่ที่คุณบอกว่าดังๆพุ่งแรงๆณช่วงเวลานั้นๆอ่ะจริงแต่พอมันผ่านจุดที่มันเป็น ผ่านจุดราคาจริงมาแล้วที่มันร่วงมาแล้วอ่ะพระถ้าดีจริงอ่ะราคาเขาจะค่อยๆไต่ขึ้นไอตอนไต่ขึ้นเนี่ยมันเป็นราคาที่มั่นคงแล้วมันเป็นราคาที่สัมพันธ์กับค่านิยมจริงประสบการณ์จริง มันจะไต่ขึ้นอย่างมั่นคงเลยอันเนี้ยคือราคาที่แท้จริงของพระเครื่องรุ่นนั้นๆแต่ถ้าใครอ่ะที่ว่าเป็นเม่านะที่บินเข้าไปเก็บในช่วงที่พระแพงนะโอ้โหผมบอกเลยยับ เพราะอย่าลืมนะพระที่ผมบอกว่าไต่ขึ้นไปตามเส้นกราฟราคาจริงอ่ะ มันมีไม่กี่รุ่นนะ พระเกจิดังๆอ่ะอย่างสมมุติทำมา100รุ่นอ่ะ ไม่ได้เล่น100รุ่นนะ ถามว่าคุณเก็บรุ่นไหนอ่ะ คุณเก็บถูกรุ่นหรือเปล่าถ้าคุณเก็บถูกรุ่นคุณก็โชคดีไปกราฟมันจะค่อยๆขึ้น แต่ถ้าคุณเก็บรุ่นที่เขาไม่เล่นนะ กราฟมันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้เลย กราฟมันดิ่งต่ำกว่าราคาจองด้วยคุณไปดูได้เลยเป็นอย่างนี้จริงๆกราฟมันดิ่งต่ำกว่าราคาจองนี่คือรุ่นที่เขาไม่เล่นกัน และยิ่งถ้าเป็นเกจิที่แบบกระแสมาด้วยการเชียร์ไม่ว่าจะเชียร์ด้วยทีมสร้างเชียร์ด้วยลูกศิษย์จะเชียร์ด้วยอะไรก็ตามอ่ะ บอกเลยว่ากราฟที่จะดิ่งขึ้นนะเปอร์เซ็นต์แทบไม่มีเลย ถ้าเกจิคนนั้นน่ะดังมาจากการดันนะไม่ได้ดังมาด้วยตัวเองจากความเก่งนะผมบอกเลยราคาจองยังขายไม่ได้เลยไอ้ที่พูดน่ะไม่ได้เกินจริงนะและที่พูดเนี่ยพูดจากประสบการณ์นะเพราะว่าเป็นทั้งคนเล่นพระ ทั้งเป็นคนที่สร้างพระแล้วตอนนี้เป็นคนที่ทำโรงงานคือคลุกคลีมากับวงการพระเครื่องอะแหละคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆคุณจะไปบอกว่าคุณจะไปซื้อตามเซียน เพื่อที่จะหวังกำไรว่าพระที่เซียนสร้างรุ่นนี้จะเป็นเซียนชื่อดังใครก็ตามอะระดับประเทศอะคุณคิดว่าเขาอะจะดันพระรุ่นนี้ไปตลอด ซึ่งเขาอาจจะทำอะนะแต่ในความเป็นจริงแล้วให้คุณย้อนกลับไปดูสถิติที่เซียนคนนี้เคยสร้างพระไว้ มันมีสถิติหมดแหละ สถิติมันหลอกกันไม่ได้หรอกว่าเขาสร้างพระมาแล้วอ่ะคุณย้อนกลับไปดูเลยรุ่นที่เขาเคยสร้างมากี่ปีที่แล้วกี่ปีที่แล้ว ทุกรุ่นที่เซียนพวกนี้สร้างนะตอนแรกจะมีกระแสหมดเลยแต่พอกระแสหมดปั๊บ ราคาจองยังไม่มีคนซื้อเลยไอ้ที่พูดเนี้ยไม่เกินจริงนะ ย้อนกลับไปดูได้ทุกคน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกรุ่นจะไม่ได้ราคาจองนะมันก็อาจจะแพงกว่าราคาจองบ้างอย่างสมมุติตอนเขาเล่นกันแรกๆอ่ะจอง200ปั่นกันไป 2,000 น่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะพอมันผ่านเวลาไปเขาก็ไม่ได้ดันแล้วของเขาก็หมดมือแล้ว ไอ้ 2,000 ที่เคยขายได้ตอนพีคอ่ะเผลอๆก็อาจจะอยู่250แล้วถ้าหนำซ้ำถ้าหนักกว่านั้นอ่ะราคาจองยังไม่ได้เลย เนี่ยแหละมันก็เป็นอย่างนี้แหละวงการพระคือถ้าจะเลือกเก็บอ่ะเลือกเก็บพระที่มองว่าเขาเล่นกันถ้าคุณจะมองเรื่องมูลค่านะจะบอกว่าเก็บให้ลูกให้หลานนะเวลาเก็บพระอย่าเก็บให้ลูกโกรธนะอย่าเก็บให้ลูกโกรธคืออะไรแม่งเก็บรุ่นอะไรก็ไม่รู้ ใครสร้างกูเก็บหมดอย่างเงี้ยใครสร้างกูเก็บหมด อย่างเงี้ยระวังลูกมันจะโกรธเอาเพราะอะไรรู้ป่ะมันมีหลายเกจินะในสมัยก่อนอ่ะที่สร้างมาเต็มไปหมดเลย เคยไหมบ้านใครอ่ะที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายอ่ะเก็บพระไว้เยอะแล้วพอเราเอาออกมาดูอ่ะแล้วมันกลายเป็นอุ้ยโหอะไรวะเนี่ยพระไม่ใช่ไม่แท้นะเว้ยแท้ แท้แต่เขาไม่เล่นเคยได้ยินคำนี้ไหมเวลาคุณอ่ะแห่แม่งเอาไปแห่ที่เซียนอ่ะเซียนแม่งหยิบขึ้นมาดูเสร็จแล้วบอกโอ้ยแท้เนาะแต่เขาไม่เล่นกัน นี่แหละ เคืองไหมเคืองไหม บางทีคิดเหมือนกันโอ๊ยทำไม ปู่ย่าตายายกูตอนเก็บไม่เลือกรุ่นหน่อยวะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ